ส่วนเรื่องนี้หนีไปเหมือนกันครับคนร้ายที่ไปทุบทำลายตู้ เอ ที เอ็ม ในเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพังยับเยินเลยนะครับแต่ว่าทางตำรวจเนี่ยเขาคาดว่าผู้ก่อเหตุไม่น่าจะใช่โจรมืออาชีพน่าจะเป็นลูกค้าหัวร้อนมากกว่าครับ ตู้ เอ ที เอ็ม หน้าร้านค้าแห่งหนึ่งบนถนนพลพิชัยเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสภาพเป็นแบบนี้คุณผู้ชม เละเลยนะฮะ
อืมค่ะ
คือไอ้ช่องเสียบบัตรเนี่ยพังยับเยินนะครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยคุณผู้ชมลองดูแตกละเอียดครับอย่างที่เห็น
ค่ะ
เช้าวันนี้เนี่ยตำรวจโรงพักหาดใหญ่ไปตรวจสอบนะครับแต่ก็ไม่พบอุปกรณ์หรือว่าของแข็งที่คนร้ายใช้ทุบตู้ เอ ที เอ็ม ก็เลยคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะพกพามาเอง ขณะนี้เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายแล้วนะครับ เจ้าของร้านที่อยู่เยื้องๆกับจุดเกิดเหตุก็เล่าครับว่าประมาณตีสามครึ่งเนี่ยได้ยินเสียงทุบตู้ เอ ที เอ็ม ก็เลยตื่นขึ้นมาจังหวะนั้นเขาเห็นชายหญิงคู่หนึ่งยืนอยู่หน้าตู้ก่อนทั้งคู่จะขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปไปฟังพยานเล่าเหตุการณ์ครับ
เสียงทุบประมาณพอครั้งที่สองอ่ะก็เอะใจตื่นขึ้นมาก็นั่นแหละก็มาเงยหน้าจากชั้นสามมาดูแบบนี้แล้วก็ตะโกนว่าเอ้ยทำอะไรทำอะไร ครับ ก็มีได้เสียงผู้หญิงบอกไปไปไปรีบไปรีบไป
เบื้องต้นตำรวจเชื่อว่านี่ไม่น่าจะใช่การโจรกรรมเงินในตู้ เอ ที เอ็ม นะครับแต่ว่าน่าจะเกิดจากการบันดาลโทสะ
ค่ะ อืม
ที่กดเงินในตู้ เอ ที เอ็มแล้วเงินไม่ออก
ค่ะ อืม
หรือว่าตู้อาจจะมีปัญหาน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า
ค่ะ
คนร้ายเนี่ยก็เลยระบายอารมณ์ด้วยการไปทุบทำลายตู้แบบนี้ ซึ่งก็สอดคล้องกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะครับเขาบอกว่าคนที่ไปกดตู้ เอ ที เอ็ม ตู้นี้เนี่ย มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะตู้นี้ปัญหาเยอะ
ค่ะ เออ
ปัญหาเยอะจริงๆบางครั้งเงินก็ไม่ออกออกมาแค่สลิปก็มีนะครับ
ค่ะ อืม อืม
เดี๋ยวรอตรวจสอบกันว่าสรุปแล้วมันเป็นยังไงนะครับเรื่องนี้
ค่ะ คุณผู้